วันนี้วันแม่ พาแม่มากินทงคัตสึ แน่นอนว่าก็ต้องมีแม่เรา พ่อเรา อันนี้แฟนของน้องสาวเรา และนี่ก็น้องสาวเราเองอะ และนี่ก็เราเอง ไม่มีอะไรมาก ไปกินกันดีกว่าเนาะ เราขออวยยศให้กับข้าวร้านนี้เลย หุงยังไง อร่อยชิบหาย น้องเรารำคาญอะเราบอกว่าข้าวดีข้าวดีสิบล้านรอบได้มั้ง อันเนี้ยไม่พูดถึงไม่ได้เลย กานาชายกับไชเท้าดอ สั่งเพิ่มเหมือนเติมฟรีอะ เซตที่เราชอบกินอะเป็นหมูกับกุ้ง ของน้องอะน่าจะเป็นเนื้อมั้ง มีชีสด้วย อันเนี้ยเป็นน้ำสลัดงา แต่ถ้าใครไม่ชอบอะ ก็ไปกินน้ำสลัดอันนี้แทนได้ จะขอพูดอีกแค่ครั้งเดียวแล้วกันเนาะ ข้าวที่เนี่ย ดีจริงๆ ต่อจากเนี้ย ก็จะเป็นฟุตเทจของการกิน กินอย่างเดียว ใช่แล้ว ไปรับชิมกันแล้วกันเนาะ เฮ้ย เราลืมบอก ที่นี่เติมข้าวและกะหล่ำปีหั่นฝอยฟรีไม่อั้นนะ ลองมาชิมกันดูนะคะ